สวัสดีครับท่านผู้ชม จากช่องนายอัครินทร์ครับ วันนี้จะมารีวิว ว่าผมได้ซื้อนาฬิกา smartwatch มาให้ภรรยานะฮะคือซื้อมาแล้วล่ะเครื่องหนึ่งแต่มันราคาถูกไม่สมฐานะไอ้เครื่องนั้นก็ดีใช้ได้เดี๋ยวผมมาใช้เองแต่เครื่องนี้ซื้อมาให้เขาใหม่เขาบอกเครื่องนี้น่าจะแจ่มกว่าผมก็เลยลองซื้อตอนนี้มันลดราคาอยู่นะท่านผู้ชมอันนี้แกะให้เห็นเลยนะนี่ผมยังไม่ได้แกะนะว่ามันจะสมบูรณ์ครบตามที่ต้องการหรือไม่นี่ตัดให้เห็นเลย ตัดให้เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แกะออกมาเลยครับเป็นไงนี่แกะออกมาเลยนี่มีฟอยล์หุ้มอย่างดีนะเจ้านี้นะตามที่ผมดูในรีวิวแล้วเขาบอกว่าเจ้าเนี้ยแพ็กเกจดีห่อหุ้มดีนี่นะแกะออกมาแล้วนะฮะแกะออกมาชื่อว่ารุ่น Watch ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลยตัวมันเล็กรุ่นอะไรมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวแกะดูเลยแล้วกันนี่แกะดูหน้าตาเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องดูรุ่นดูอะไรหรอกแกะดูเดี๋ยวก็จะรู้ละนี่แกะออกมาเลยว่าไม่ของครบไหมแกะยังไงแกะอย่างนี้แกะให้เห็นเลยนะครับออกมาแล้วนี่แกะต้องกลับขึ้นมานี่ปึ๊บปึ๊บอ้าวเท่าที่ผมดูในกล้องตอนนี้ก็ถือว่าครบนะนี่สายอันหนึ่งนะนี่อีกสายอันหนึ่งแล้วอันนี้ตัวเรือนครับท่านผู้ชมนี่ตัวเรือนนี่นะครบนะเพราะว่าผมดูในรีวิวบางเจ้าเขาบอกว่ามาสายเดียวอีกสายหนึ่งไม่มาโอเคถือว่าผมโชคดีมาครบวันนี้มาครบนี่มีฟิล์มอะไรมาให้ด้วยนี่ตัวนี้มีฟิล์มมาให้ด้วยครับท่านผู้ชมแถมฟิล์มกันรอยมั้งนะกันรอยมาให้เลยก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันครับนี่เปิดให้ดูเลยว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าก่อนอื่นต้องแกะพลาสติกนี่ออกก่อนไม่ต้องแกะก็ได้มั้งปึ๊บกดแช่เปล่ากดแช่ไม่มีไฟอะไรเลยครับถ้าไม่มีไฟอย่างนี้แสดงว่าแบตเตอรี่ในนี้ไม่มีไฟต้องเอาไปชาร์จก่อนนะฮะแต่เท่าที่ดูแล้วสภาพเท่าที่ดูแล้วนี่ ดูจากภายนอกไม่มีอะไรเสียหายครับ สวยงามครับ สมบูรณ์ ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยอะไรเลยนะ ก็ถือว่า ดูภาพภายนอกก็ถูกใจฮะ มาดูสาย สายก็โอเคครับ ดูแล้วเป็นของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้นะฮะ นี่ครับ นะครับ ไม่เคยผ่านการใช้มาเลย เราจะมาดูกันแล้วว่า ถ้าไปชาร์จแล้วจะใช้ได้ไหม เอาละครับ ท่านผู้ชมมาดูต่อ ผมไปเอาปลั๊กไฟมาแล้วนะ ผมจะลองเสียบดูดิ เสียบเขาบอกว่าให้เสียบ เอาทางที่มีทองแดงเนี่ยฮะ ถ้าไม่มีทองแดงนี่ มาเสียบตรงที่ เขียวๆอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่อย่างนี้ นี่ฮะ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ ต้องอย่างนี้ เท่าที่ดูในเน็ตนะ เท่าที่ดูอย่างนี้ ให้มันอยู่เขียวๆอย่างนี้นะฮะ อาจจะลองเสียบดู อ้าว ขึ้นแล้ว กำลังชาร์จเลยตอนนี้ กำลังชาร์จเลย เนี่ย ไฟดับ แสดงว่ากำลังชาร์จอยู่ ไหนลองแตะดูดิ นะฮะ ถ้าแตะนิดหน่อย เขาก็จะทำชาร์จต่อ สังเกตดูนาฬิกาไฟ แบตเตอรี่ในนาฬิกาไม่มีเลยครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันอาการเป็นอย่างนี้ เท่าที่ผมดูใน YouTube ก็บอกว่าให้ชาร์จประมาณสัก 30 นาทีครับ 30 นาทีก็จะเต็ม ซึ่งไอ้เรือนก่อนหน้านี้ผมซื้อมา179 บาท จาก Lazada นะฮะ เป็นรุ่นธรรมดาไม่ได้ทัชสกรีนนะฮะ ผมก็ชาร์จอยู่ประมาณ 30 นาทีเนี่ยครับ ก็ยังใช้ได้ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ท่านผู้ชมดูอีกเรือนหนึ่งที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้ นี่ครับท่านผู้ชม เรือนที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้ เหมือนกันเด๊ะเลย แต่เรือนนี้มันจะแบบสายมันแข็งกว่า แต่ตัวนี้สายเขาจะนิ่มกว่า คือจะนิ่มกว่าหน่อย หน่อยนึงนะฮะ แต่มีความรู้สึกว่า ราคามันก็แตกต่างเลย แต่ body อะไรพวกนี้คล้ายๆกันหมด ตัวนี้ผมซื้อมาแค่179 บาท นะ อันนี้ผมตั้งแบบถ้ายกมือมันจะติดเอง คือไม่ต้องไปกดปุ่มใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะถอดชาร์จให้ท่านผู้ชมเห็นเลย นี่ถอดทางนี้ ดึงออกมาเลยครับ ดึงนี้เลย เห็นไหมฮะ พอดึงเสร็จแล้วก็ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบคู่กันไปนี่แหละ นี่ชาร์จเลยไหมฮะชาร์จคู่กันไปเลย เดี๋ยวก็รู้เองว่าอะไรจะเกิด ชาร์จคู่ไปเลยนี่ถอดมาข้างเดียวอันนี้ของอันนี้เขา แต่ตัวนี้ ตัวที่ราคาถูกมันจะเป็นห่วงแบบนี้ สายมันจะแข็งกว่า นะ สีเกร ไอ้ห่วงแบบนี้มันไม่ดี มันไม่ดีแบบ นี้นะ มันจะไม่ดีทนเท่าแบบนี้ เพราะแบบนี้เวลาเรา เอาออกเข้าแล้วสายมันจะพับพอสายพับเสร็จแล้ว มันก็จะหักสายก็ใช้ไม่ได้ทีนี้เราจะไปซื้อสายมาเปลี่ยนอย่างเดียวก็คงหายาก ก็ใช้กันไป100 กว่าบาทใช้ได้สักปีหนึ่งก็คุ้มฮะ ส่วนตัวนี้สายมันจะไม่พับ เพราะมันจะไม่เอาเข้าออกแค่มัน เกาะไปแล้วสอดเข้ารูมันก็โอเคแล้ว ดูมันบอบบางอยู่นะแต่ว่ามันก็ น่าจะทนอยู่พลาสติกมันจะนิ่มกว่ากัน คือก็นิ่มกว่ากันไม่มากอะ่ะ ก็ราคาหลักร้อยเนาะ ถ้าราคาหลักพันเท่าที่ผมเคยเข้าไปดูนี่ โอ้มันนิ่มมันดึงได้ด้วยดึงก็ไม่ขาดยืดก็ไม่ขาด แต่นี่มันหลักร้อยก็ถือว่าเรามาใส่ ดูเวลาแล้วก็ มาวัด อุณหภูมิวัดความดันวัดอะไรมันวัดได้ฮะตัวนี้วัดได้ นะฮะอันนี้ผมชาร์จไปเมื่อคืน30 นาทียังเหลืออยู่ตั้ง ครึ่งหนึ่ง เหลือ2 ขีดทั้งหมดมี4 ขีด นะ ท่านผู้ชม ที่มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนี่ก็ จะได้เป็น ความรู้ร่วมกัน ว่าไอ้ตัว100 กว่าบาทนี่มันก็ สำหรับยุคนี้มันก็ใช้ได้ ดีพอสมควรเลยล่ะครับ ดีเลยนะไม่ว่าจะโทรศัพท์ไม่ว่าจะ มันมีแอปของเขาอะนะฮะ ไอ้สองตัวไอ้สองเรือนนี้ผมใช้แอปของไอ้นี่นะ Fit Pro คือเข้าไปใน Play Store ไปพิมพ์ว่า Fit Pro นะ FITPRO นะ แล้วก็ พอไปโหลดจาก Play Store มาแล้วก็มาติดตั้งแป๊บเดียวพอติดตั้งแล้วก็เปิดก็เข้าไป Next หมายเรื่องติดต่อเป็นคล้ายๆบลูทูธข้างใน แล้วมันเขาก็จะ connect กันพอ connect กันเขาก็จะให้เราใส่ชื่อใส่อะไรไป ทีนี้พอเราลงตามระบบเขาเสร็จแล้ว มันเป็นภาษาไทยนะมันก็จะง่าย พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้ นาฬิกาเป็น มือถือหรือมือถือเป็นนาฬิกาหรือจะใช้เป็นนาฬิกา ด้วย เป็นโทรศัพท์ด้วย เป็นตัววัดอุณหภูมิอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมซื้อมาราคา100 กว่าบาทเนี่ย เอามาใช้ผมก็ว่า มันดีกว่าซื้อ100 กว่าบาทแล้วเอามาใส่มองแค่เข็มกระดิกผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าจะซื้อ100 กว่าบาทใช้ตัวนี้ดีกว่า ว่าเดินเราก็วัดได้อุณหภูมิร่างกายหัวใจเต้นวัดได้หมดมันใช้ไฟแต่ข้อเสียมันมีเหมือนกันนะมีข้อดีมันก็มีข้อเสีย ข้อเสียมันก็มีตรงที่ว่า ชาร์จไฟครั้งหนึ่งประมาณ30นาทีหรือ1ชั่วโมงเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ ผมว่านะ ถ้าแบบผมใช้ประหยัดที่สุดผมว่าไม่น่าจะเกิน4วันหรือ3วัน แต่ถ้าผมใช้แบบ อยากดูอะไรก็ดูเนี่ย ผมว่าวันเดียวก็หมดละอย่างเช่นวัดอุณหภูมิร่างกายวัดหัวใจเต้น วัดการเดินวัดการอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าวันเดียวหมดไม่เหลือหรอกเพราะเมื่อวานผมลองใช้ดูแล้ว นะ แต่ถ้าท่านผู้ชมจะเอามาใส่เพื่อดูเวลา แล้วก็ มาตรวจเช็คความดันโลหิต มาตรวจเช็ค การเต้นของหัวใจชีพจรเราเต้นความดันสูงไหมวันละครั้งเนี่ยอันนี้ใช้ได้เลยครับ แบตก็ยังใช้ได้อยู่ นะ ผมรีวิวมาแล้วประมาณ10นาทีเดี๋ยวผมจบแค่นี้ก่อนฮะ เดี๋ยวขั้นตอนการรีวิว ติดตั้งแอปเปิดแอปเดี๋ยวผมจะ รีวิวใหม่อีกทีหนึ่ง ขั้นตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ